ครับผม นะ โอเคนะฮะ วันนี้เราจะมาเล่นด่านซอมบี้กันนะฮะ เดี๋ยวรอ คลิปนี้ก็ ไม่มีตัดนะ ไอ้สัส โอเค คลิปนี้เราจะมาเล่นด่านซอมบี้กันนะฮะ นี่ฮะมีโหมดนะฮะ เอาโหมด ไม่ตัดนะ โอเคนะฮะ ซอมบี้ ซอมบี้ นะฮะ มา วิ กินปากเขา ชีวิตของชีวิต คนนี้นะฮะเขา แฟนเขาตายนะฮะ คนนี้ก็เหมือนกันนะฮะ ลูกเขาตายนะฮะ ซอมบี้ อีเด้ นะคะ จะฆ่าได้ นี่นะหนึ่งศพนะ ที่นี่ก็ มีโอ้ยแม่หมุน นะฮะ ตีหลังคาแม่ง เดี๋ยวนะ เด่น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 เอา เฮ้ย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 ช้าลงช้าช้า ดีเด้ลงไปเลย ดีเด้ slow motion ติดติดติด เออ เออ เดี๋ยวอ่านไม่ออก นะฮะ ฮู้ฮู้ จะเฮ้ยกระโดดได้ไง เฮ้ย มีอาหารเนี่ย เอา ตายสองคน ที่ อาจจะมี นะ ดีอะไรไม่รู้ ดีเด้ ไอ้แก่ ไอ้แก่เสื้อน้ำตาล อีก ดี วันนี้ไม่ได้สอนหาแพ้นะฮะ เฮ้ย เอา คุณผู้หญิง อ๋อเต้นนี่หว่า ที่ ฟามิงโก้ ฟามิงโก้ มีลีลานะฮะลีลาท่าทางนะฮะ ลีลา อึจะ ชิบจะ โหยากนะเนี่ย ชิบ โอ้ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอเคนะคะทุกคนมาตรงนี้นะ เฮ้ยไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะผมไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไร ชิดไปดีดูเลยได้ปะ โอเค โอเคนะครับเมื่อกี้มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะมัน คุณผู้หญิงโอ้โห น่าทำอะไรอยู่ ใช่ มันมีซอมบี้อยู่ แม่โอ้ย แหมกูบอกว่ามีซอมบี้ เอ้นั่งชิวเลยนะนั่งชิว ที่เด้ โอ้ยโอ้ยเฮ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 ้ยเอา นะคะ คลิปนี้มันก็ไม่มีอะไรมากนะคะมันก็แค่พาทัวร์แค่นั้นเอง พาทัวร์ mapGOTZ Simulator ดีเด้ ไอ้แก่ไอ้แก่ นะ ก็ไม่ มีอะไรมากนะคะคลิปนี้ ก็กากะนะคะ รีได้ แก่ เสื้อ ไอ้แก่อะไรวะไม่รู้ เอ้ย นี่มานี่ดิมานี่ อยาก คลิปนี้นะฮะมันก็ ซึ่งเสียงมันคงไม่ติดลิขสิทธิ์หรอกมั้ง คนละคนนั้นเนี่ยเย้ทะลุอ่ะธนู เอาไม่เห็น ไอ้ ว้าวแม่นซะด้วยนะ ยิงเด็กดี โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะขอตัวลาไปก่อนนะคะ ดีเด็กดีเด็ก ยิงไปไหนวะเนี่ย เฮ้ยผู้หญิง เอาให้โดนสักดีๆเดี๋ยวจะโดนด้วยน้ำตา เสียง ยิงอันนี้ได้เอา มันหายไปแล้วอะหายดิ เฮ้ยอย่าดู คุณผู้ชายเอาเงินมาซะดีๆ เดี๋ยวจะเอาด้วยน้ำตา ผมอีกครั้ง คลิปนี้ก็ไม่ยาวมากนะ นี่แหละ โอเคนะคะ คุณผู้หญิงเอาอาหารมาให้ซะดีๆ ผมจะรีบๆนะคะเพราะว่าผมคิดไว้แล้วว่าผมจะทำไม่นานนะคะ โอเค ก่อนอื่นนะคะเราต้อง เฮ้ยอยากขึ้นไปอ่ะมันขึ้นไม่ได้ อีเดอีแก ยิงแม่นซะด้วยแล้วกู คลิปนี้อาจจะมีคำหยาบนะคะ ซึ่งมันไม่มีเหตุผลแล้วเอ้ยที่ต้องขึ้นไปแบบนี้ นะคะ ทำไมซอมบี้แถวนี้มันไม่ตีคนอ่ะ อีแด ซอมบี้ชีวิตจริงมัน แหมถ่ายกันจริงเลยเนาะ โอ้โห แหมเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่ใช่ด่านซอมบี้แล้วมันเป็นด่าน บ้านด่านบ้าแล้วเนี่ย คุณผู้หญิงเอาอาหารมาใส่ให้ดีๆชอบอาหารเนาะ ออกรายการคุณ
What do you call a goat with only one ear?
คุณผู้ชาย ดีเด้
A goat.
อุ้ยเมื่อกี้เห็นไอ้แดง
You know I something my brain.
หายกูด้วย ว้าว
It tastes funny.
โอเคนะขอตัวลาไปก่อนนะคะ สำหรับคลิปนี้มันก็มีอีกเยอะเลยแหละมันก็มีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ ไม่มีอะไรแล้วอะแค่ เราเป็นพวกเดียวกันนะ จี สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย